สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองให้ชมกันนะคะ ทุกท่านคันนี้เป็นรถเต็นท์นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะทุกท่านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องและกรองให้ด้วยนะคะ มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะจำนวนระยะเวลา หนึ่ง ปีด้วยกัน ออกรถฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้ถึงที่ทั่วไทยนะคะ รถบ้านค่ะทุกท่านเป็นรถ รถบ้านมือสองนะคะ แต่ที่ขายนี้คือเป็นเต็นท์นะคะ ราคาคันนี้นะคะ เงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Nissan Navara ปี ศูนย์เจ็ด ตัวท็อปนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ตัว E แคปเตี้ย เป็นรถมือเดียวค่ะ สภาพพร้อมใช้งานไม่มีชน น็อตไม่ขยับนะคะ เลขไมล์ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตร เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดาค่ะ มี เอ บี เอส มี Airbag นะคะ ช่วงล่างแน่นๆค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางดี ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังตามสภาพนะคะ รถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ มีริ้วรอยมีตำหนิบ้างบางจุดนะคะ แต่โดยรวมแล้วไม่น่าเกลียดค่ะทุกท่าน นอกจากนี้นะคะ รถคันนี้ยังมีหลังคาแครี่บอยด้วยนะคะ แคปเปิดได้ค่ะ กว้างๆ เบาะญี่ปุ่นหลังนะคะ เดี๋ยวชมด้านหลังกันนะคะทุกท่านนี่ชมในแคปกันก่อนนะคะ ไปด้านหลังต่อค่ะ เป็นเบาะญี่ปุ่นนะคะ ไฟเลี้ยวออกหูนะคะ ใช้งานได้ปกติ มีบันไดข้าง มีไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอก มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็น บุ๊กเซอร์วิส คู่มือ กุญแจครบนะคะ ภาษีเต็มค่ะ สีสันตามอายุนะคะ มีริ้วรอยร่องรอยบ้างตามกาลเวลาค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ต้องการสดซื้อได้ ต้องการผ่อนจัดไฟแนนซ์ทักไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ โทรไปคุยโดยตรงได้เลยค่ะทุกท่าน รถอยู่แถวเชิงสะพานนนทบุรีนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่าสะพานนวลชวีปากเกร็ดค่ะ สนใจติดต่อโดยตรงนะคะ เพราะทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ